สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่าน ผมมังกร รัตติกาลนะครับผู้ดูแลเพจ ร้านปริณดาซาลาเปาตลาดพลูจำหน่ายปลีกและส่งนะวันนี้ก่อนจะเริ่มงานขออนุญาตแวะเข้ามา ทักทายเพื่อนๆพี่ๆนะที่สนใจมองหาโอกาสหาช่องทางในการ สร้างรายได้นะ โดยเฉพาะใน รูปแบบของการซื้อขายนะขนมจีบซาลาเปาบะจ่างนะฮะทางร้านของเรามีบริการนะ ในราคาจำหน่ายปลีกและส่งให้เพื่อนๆพี่ๆนะไม่ว่าจะนำไปใช้ในงาน จัด coffee break นะจัดชุดเบรกเราก็มีบริการจัดชุดให้หรือว่า ทำให้ลูกค้าไปจัดชุดเองก็มีนะฮะแล้วแต่ลูกค้าจะเลือกรูปแบบเมนูนะมีหลายแบบหลายราคานะฮะ จะเป็นงานจัดเลี้ยงงานสังสรรค์งานสัมมนาหรือเอาไป แจกในงานบุญนะฮะ แจกโรงทานแจกเด็กนะหรือจะเอาไปขายหน้าโรงเรียนเราก็มีเรทราคาส่งให้นะวันนี้จะขออนุญาตแนะนำในส่วนของสินค้าของเรามีอะไรบ้างนะฮะ หลักๆเราก็จะมีตัวนำเลยก็จะเป็นบิ๊ก เป็นซาลาเปาจักรพรรดิทรงเครื่องนะลูกใหญ่ๆไส้เยอะๆนะเครื่องแน่นๆนะมี กุนเชียงมีไส้กรอกไก่ชีสนะมีไข่เค็มมีปูอัดในลูกเดียวกันนะเรียกว่าครบเครื่องเรื่องความอร่อยเลยนะสำหรับคนที่ชอบซาลาเปานะอันนี้เราจำหน่ายปลีกในราคาลูกละ30 บาท แล้วก็มีบิ๊กเปาหมูสับไข่เค็มลูกใหญ่ๆไส้แน่นๆนะขนาด80 กรัมนะฮะเราไม่ทำใหญ่มากแต่เน้นรสชาติเน้นความอร่อยนะฮะ เน้นไข่เค็มคุณภาพดีนะฮะหมูอย่างดีเป็นหมูสันคอบดนะฮะ ละเอียดแล้วก็ ผสมกับมันแข็งนะฮะเพื่อที่จะให้หมูออกมามีรสชาติ มีความนุ่มมีรสชาติที่อร่อยนะด้วยสูตรผสมที่เรา ปรับปรุงพัฒนามาตลอด10 กว่าปีนะฮะบิ๊กเปาหมูสับไข่เค็มเราก็จำหน่ายใน ราคาลูกละ20 บาทนะฮะ แล้วก็มีซาลาเปาไซส์กลางนะขนาด50 กรัมนะฮะ ซึ่งเป็นสินค้าที่ขายดีที่สุดนะเรามีอยู่4ไส้คือ ไส้หมูสับไส้หมูแดงไส้ถั่วดำ ไส้ครีมนะฮะเป็นสินค้าที่ ซื้อง่ายขายคล่องนะฮะลูกค้า ซื้อไปลูกละ10 บาท10 บาท10 บาทมันง่ายนะแล้วก็อร่อยด้วยนะ เป็น ชุดที่ขายดีที่สุดสีใต้นี้นะฮะหมูสับหมูแดงถั่วดำไส้ครีมนะฮะซาลาเปาขนาดกลาง50 กรัมนะฮะแล้วก็มีขนมจีบหมูที่ทำจากเนื้อหมูอย่างดีนะฮะ เราจะเน้นหนักไปในทางหมูไม่ใส่มันแก้วไม่ใส่แห้ว นะเพื่อเป็นการลดต้นทุนไม่หนักแป้งมากเกินไปนะฮะ แล้วก็ใช้เกี๊ยวไข่อย่างดีนะครับ แล้วก็มีบะจ่างลูกใหญ่ๆไส้แน่นๆนะฮะมีไข่เค็มเห็ดหอมกุนเชียงนะฮะ แปะก๊วยนะฮะ บะจ่างก็จะมีไส้เค็มไส้หวานนะครับผม สำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะฮะเพื่อนๆพี่ๆที่สนใจนะฮะ อยากได้ขนมจีบซาลาเปาบะจ่างไปใช้นะในงานจัดเลี้ยงสังสรรค์นะงานบุญนะงานแจกบุญแจกโรงทานหรือว่านำไปจำหน่าย เพื่อสร้างอาชีพสร้างรายได้แล้วก็มีเรทราคาส่งนะฮะ ในคลิปนี้เราจะแจ้งราคาปลีกให้นะฮะสำหรับท่านที่ต้องการนำไปจำหน่ายนะเป็นตัวแทนจำหน่ายเรามีเรทราคาส่งให้นะซึ่งเราจะแจ้งให้เฉพาะ ลูกค้าที่รับไปจำหน่ายนะฮะเพื่อ รักษาผลประโยชน์ให้ท่านนะฮะ เพื่อที่ท่านจะได้นำไปจำหน่ายมีกำไรนะฮะ สำหรับท่านที่สนใจนะก็ ทักข้อความเพจปริณดาซาลาเปาตลาดพลูจำหน่ายปลีกและส่งทั่วราชอาณาจักรนะฮะหรือ ทักข้อความเฟซของผมส่วนตัวนะฮะมังกรรัตติกาลนะฮะหรือโทรมาที่ 0992288242 0941979789 นะครับคุณปริณดาเรารับสายอยู่นะครับ แล้วเจอกันในเพจในเฟซนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะขอลาไปก่อนนะเตรียมตัวผลิต ซาลาเปาให้ลูกค้านะที่นำไปจำหน่ายในวันพรุ่งนี้นะครับผมนะสนใจก็ติดต่อมานะครับ